สวัสดีครับ นะครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลนุ Used car นะครับหรือเซลนุปฏิพัฒน์ออโต้นั่นเองนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะเอารีโวมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวหน้าหมูป่าแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็น 2.4 นะ TOYOTA REVO 2.4 ENTRY นะครับ ปี 2021 นะครับ นี่ได้หน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้เลย นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนเดิมนะครับของผมใส่แม็กใหม่ยางแม็กใหม่ยางใหม่ให้ทุกคันนะครับ แล้วก็ตู้ทึบใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ปี 2021 นะครับ ราคา 529,000 บาทเห็นไหมเอ่ยไม่น่าจะเห็นนะครับฟิล์มมืด นะครับ ครับ สวยนะลูกค้าท่านใดนะครับ อยากหารถนะครับ ปีใหม่ ๆ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นมือสองครับ ราคาไม่แรง นะครับ ไม่ต้องรอรถนะครับ พร้อมตู้ทึบพร้อมล้อ นะครับ พร้อมวิ่งงานได้เลย ผมจดลงเล่มให้เรียบร้อยนะ มาที่ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ ให้ดูรอบๆคันนะครับ สวยกิ๊บนะครับลูกค้าแม็กใหม่ยางใหม่ข้างหลังนี้จะเป็นล้อกระทะผ่านะคันนี้ใส่ล้อกระทะผ่ายาง XCD นะครับ โชว์ลูกค้านะ แต่ลูกค้าอยากสเต็ปนี้ก็ได้นะครับ ทุกคัน หรือว่าจะเป็นแม็กสี่ล้อก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับเราก็ใส่ไว้สลับสลับกันนะครับเผื่อลูกค้าชอบแบบไหนนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตู้มาตรฐาน2เมตร10นะลูกค้าตัวนี้ นะครับ ใครสนใจก็ทักมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ 0895154102 นะครับ เซลล์นุนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูภายในรถกันบ้างนะ ภายในรถนะครับ นี่ ระบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ปี 2021 นะครับกุญแจรีโมทนะ เลขไมล์94,000ให้ลูกค้าดู นะครับ 94,000จริง ๆ นะครับ ไมล์แท้ไม่ได้กอนะครับ นี่ เบาะหนังนะครับ ภายในสวยนะ ลูกค้ารีโวตัวใหม่ๆปีใหม่ๆเขาทำภายในออกมาค่อนข้างดีนะ มีจออะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ สวยนะครับบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะครับ เดิมๆมาจากศูนย์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาเบอร์ผมนะครับ เซลนูนะ 0895154102 ครับ หรือเอาเบอร์ผมนี่เข้าไปหาค้นหาใน ID Line ได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์พวกนี้จะขึ้นอยู่แล้วนะครับ แค่บันทึกชื่อผมว่าขึ้นเลย นะครับ ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะ 2.4 ENTRY ปี 2021 นะครับ ราคา 539,000 สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ รถอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ รถของเราตอนเดียวขายดีนะ ขายออกไวทุกเดือนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ มาสอบถามพูดคุยเรื่องอาชีพนะครับ เอกสารการออกรถก่อนได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ